ฉันเบื่อที่จะนอนแล้ว ไม่รู้แหละ ฉันจะออกไปข้างนอกให้ได้ ฉันหายดีแล้ว เอาอย่างนี้ไหมล่ะ แนนไปกับฉันไหม
ละ
ฉันจะเคหัวให้
ไงคะอืม ขนแหวก ทำอะไร มันไม่เครียดนะ ไม่เครียดนะ จ๋าอืม จีน่าอืม จำกันได้ไหมนะอืมอืมนอนนะครับนอนนะนอนนะนอนนะอืม อืม ครับอืมอืม คุณมือนะคุณมือนะอืมกลัวไหม กลัวไหมเราอืม กลัวไหมอืม กลัวไหม กลัวไหม อ่ะนิ่ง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 สบายสบายใจเย็น เย็นเย็นไม่โดดนะ อืม อืม ต้องมีแฟนหรอกอยู่กับพ่อไป อืม นี่ ปลาอืม นิ่งจังวันนี้อืม <laughs> งับอะไรเราอืม จะอยากไปแล้วล่ะ อืมมา มา นะ ตามมา อืมนี่ไง อืม เอาขี้เรา ทำอะไรอืม ฟันเราเย็นแหลมอ่ะ ไปเดี๋ยวปล่อยละ เจงเล่นกับมันไหม